สวัสดีครับเพื่อนๆในเพจต้นไม้สัตว์เลี้ยง ทักทายกันวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เป็นวันทำงานของเพจนะครับ ก็รอบที่แล้วก็เกริ่นเรื่องพยาธิในเม็ดเลือดที่น้องหมาป่วยเพราะว่าเกิดจากเห็บนะครับ รอบนี้ก็เลยมาแนะนำยาป้องกันเห็บหมัดนะครับ ตัวที่แนะนำก็คือเป็นยาฉีดนะครับ ตัวยาฉีดที่เพจแนะนำก็คือจะเป็นของยี่ห้อเบเยอร์นะครับ ตัวนี้จะมีข้อดีก็คือเวลาฉีดแล้วน้องหมาเนี่ยจะไม่ค่อยแสบก็คือไม่ค่อยร้องนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ ส่วนแนะนำว่ายาฉีดดียังไงก็คือยาฉีดเนี่ยสองเดือนจะฉีดครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีข้อดีก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ถ้าเป็นยากินหรือว่ายาหยอดเนี่ยอาจจะต้องเดือนละครั้งนะครับ ดังนั้นก็ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ ลองปรึกษาคุณหมอประจำตัวว่าว่าใช้ตัวไหนดีนะครับ แต่ว่ายากินบางยี่ห้อมันก็จะสามเดือนกินครั้งหรือไม่หกเดือนกินครั้งเนาะ แต่ว่าเม็ดนึงจะราคาสูงนะ ยาฉีดก็จะเซฟกว่านะครับ ใช้ได้เฉพาะน้องหมานะครับ น้องแมวก็ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้เป็นการถ่ายพยาธิด้วย แล้วก็ป้องกันพวกไรขี้เรื้อนได้ด้วยนะครับ ป้องกันโรคยุงกัดก็คือโรคพยาธิหัวใจได้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นยาหยอดในกลุ่มน้องแมว หรือว่าน้องหมาก็ก็เหมือนกันนะครับ หมอแนะนำว่าแนะนำตัว Revolution นะครับ เพจแนะนำว่ายี่ห้อ Revolution เนี่ยมันจะกันได้ทั้งโรคพยาธิหัวใจ เห็บหมัด แล้วก็โรคผิวหนังได้นะครับ ถ่ายพยาธิได้นะครับ แต่ว่าต้องหยอดเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ น้องแมวก็ใช้ได้ น้องหมาก็ใช้ได้นะครับ เลือกตามน้ำหนักตัวนะครับ ข้อบ่งใช้ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในกรณีที่เอ่อเราหยอดป้องกันพยาธิหนอนหัวใจ ป้องกันเห็บหมัดนะครับ แล้วก็รักษาโรคขี้เรื้อนนะครับ ได้ทั้งน้องแมวและน้องหมาเนาะ ราคาอาจจะสูงนิดนึง ส่วนยาหยอดยี่ห้ออื่นๆที่กันเกี่ยวกับพวกเห็บหมัดก็อาจจะเป็นยี่ห้อทั่วไป แต่ว่าเลือกยี่ห้อที่มีอย.นิดนึงนะครับ จะได้ปลอดภัยกับสุขภาพน้องนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่ายี่ห้อไหนที่เขามีอย.เราก็เลือกใช้ได้นะครับ ปัญหาอื่นเท่าที่เจอก็อาจจะใช้ร่วมด้วยกับพวกสเปรย์นะครับ เวลาเราใช้ยาหยอดร่วมด้วยเราก็ใช้สเปรย์บ้างนะครับ ก็สเปรย์ตามตัวน้องก็จะช่วยลดโอกาสที่จะมีเห็บหมัดตามตัวได้ แล้วก็เวลาอาบน้ำเราก็เลือกใช้แชมพูนะครับ แชมพูที่ป้องกันเห็บหมัดนะครับ ก็เลือกถ้าเลี้ยงน้องหมาก็ใช้กลุ่มของน้องหมา ถ้าเป็นน้องแมวก็เลือกใช้กลุ่มน้องแมวนะครับ อย่างอื่นก็เป็นพวกยากิน ยากินก็จะมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับ ที่ป้องกันพวกเห็บหมัดนะครับ ก็ลองลองเลือกดูว่ายี่ห้อไหนที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ก็เพจแนะนำเป็นยาฉีดอะจริงๆแล้วมันโอเค คือมันมั่นใจว่ายาเข้าไปในตัวได้แน่ๆนะครับ ยากินบางทีน้องแอบไปคาย ต้องคอยดูว่าน้องมีแอบไปอ้วกยาหรือคายยาหรือเปล่านะครับ ยาหยอดก็บางทีเราอาบน้ำไปแล้วหยอดไปยาก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับ มันก็จะมีข้อเสียข้อดีหลากหลายกันไป ส่วนแชมพูกับพวกสเปรย์ก็เอาเป็นตัวประกอบ โอเคนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ หลังจากที่มีน้องเป็นพยาธิเม็ดเลือดนะก็จะมีเพื่อนๆน้องๆที่เขาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็จะมาป้องกันตามคอร์สนะครับสองเดือนมาครั้งหนึ่งก็จะทยอยกันมา วันนี้งานไม่เยอะนะครับ จะเป็นงานสบายๆเพจไม่ค่อยเหนื่อยมากเท่าไหร่ มีกันประมาณ ยี่สิบ ชีวิตนะครับ ที่มาให้เพจดูแลวันนี้ แล้วก็จะไปฉีดที่บ้านขากลับให้อีกประมาณ หก ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพน้องๆกันด้วยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับ คราวนี้จบจริงแล้วนะครับ สวัสดีครับ